โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ คืออนุสรณ์ที่มีชีวิตชีวา ตั้งนามตามพระปิยราชาของขวัญอันสูงค่าแก่พสกนิกร แรกเริ่มด้วยพระราชทรัพย์ พระมงกุฎเกล้าท่านรับให้ก่อน กาชาดถูกตั้งเป็นองค์กรดูแลประชากรให้ห่างหายโรคา ปี 2457 เสด็จเปิด ในเดือนพฤษภา พระราชทานนามว่าจุฬารักษาพยาบาลทุกย่านประชาคม มีตึกและอาคารไม้ รับคนไข้ไม่ถึงร้อยเป็นปฐม การแพทย์เริ่มฝึกอบรมกาชาดระดมสร้างอาคารใหม่มา สร้างตึกวชิราวุธ จิรประวัติและตึกสุทธา 2466 พระปกเกล้าเสด็จมาเปิดตึกจักรพงศ์ตึกวชิรยานแล้วสร้างตึกสิงหเสนี อีก2 ปีตึกรัตนวานผนวกรวมวิชาพยาบาลสร้างตึกอาทรและตึกพระยา 2481 ในหลวงอานันท์ เสด็จพลันพร้อมองค์พระอนุชา ทรงเยี่ยมเยียนเป็นมิ่งขวัญปวงประชาให้ชาวจุฬาด้วยพระกรุณาธิคุณพ.ศ. 2484 สงครามโลกยามนี้เริ่มครุกรุ่น รบราคาฟันทารุณกองทัพญี่ปุ่นขึ้นฝั่งประเทศไทย จุฬาเราไม่เคยเชือนแช ต้องดูแลเฉลยศึกตั้งเท่าไร ญี่ปุ่นฮอลันดาและคนไทยจรรยาแพทย์กลางใจไม่เลือกข้างรักษาคน 2490 มีประกาศ ตั้งคณะแพทยศาสตร์ในบัดดล ให้ร่ำเรียนมารักษาประชาชน ทั้งศิษย์อาจารย์มุ่งมั่นการศึกษา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์คืออนุสรณ์ที่มีชีวิตชีวา ตั้งนามตามพระปิยราชาของขวัญอันสูงค่าแก่พสกนิกร 2495 พัฒนาไม่หยุด กำเนิดจุดบริจาคเลือดก่อน อาจารย์หมอพัฒนาอุปกรณ์ผ่าตัดสะโพกเทียมครั้งแรกก่อนใคร แล้วผ่าตัดหัวใจแบบผูกเย็บ สำเร็จครั้งแรกในเมืองไทย ต่อมลูกหมากแม้ยากสักเพียงใดค้นพบวิธีใหม่จากบรรดาอาจารย์ 2496 ในหลวงภูมิพล ทรงเปิดตึกสามัคคีพยาบาล ทรงบริจาคให้สร้างสถานพระราชทานเครื่องมือพระราชทานทรัพย์สิน เสด็จเปิดตึกใหม่จุมพล เสด็จเปิดตึกนวมินทร์ พระกรุณาประชาเป็นอาจินเสด็จเป็นมิ่งขวัญทุกวันยังจดจำความก้าวหน้าชาวจุฬาไม่เคยตก วินิจฉัยไข้หวัดนกได้แม่นยำ เป็นครั้งแรกตรวจรังสีหลอดเลือดดำผ่าตัดหัวใจใช้หัวใจและปอดเทียม การรักษาแนวใหม่ไม่หยุดยั้ง ด้วยรักในมนุษย์อยู่เต็มเปี่ยม ผ่าตัดกระดูกสันหลังเทียมผ่าตัดแฝดสยามเป็นครั้งแรกในไทย ปี 2537 สมเด็จพระเทพ พระกนิษฐา สืบต่อพระปณิธานองค์อัยกานำพากาชาดดูแลประชาชี 2540 สู่ความเป็นเลิศ เสด็จเปิดนวมินทราชินี เปิดตึกสกพระพันปี ตึกคัคคนาง ตึกอปร จุฬาลงกรณ์เป็นดังตักกะศิลา เป็นแหล่งการศึกษาในทุกหมอ เมื่อคนป่วยหนาแน่นไม่รั้งรอ ก่อสร้างอาคารภูมิสิริมังคลา เมื่อถึงปี 2553 เกิดความไม่สงบขึ้นมา พระองค์ยังคงเสด็จมาจุฬากำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับหมอพยาบาล พ.ศ. 2556 เสด็จประกอบพิธีเปิดโครงการ ผ่าตัดให้หุ่นยนต์ทำงาน เปิดห้องปฏิบัติการเลี้ยงเซลล์ด้วยหุ่นยนต์ มาถึงปี 2562 เปิดตึกศูนย์โปรตอนเพื่อช่วยคน ความก้าวหน้ารักษาประชาชน พระองค์ทรงเสริมสนับสนุนตลอดมา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ คืออนุสรณ์ที่มีชีวิตชีวา ตั้งนามตามพระปิยราชาของขวัญอันสูงค่าแก่พระสกนิกร 108 ปีวิชาการก็เปลี่ยนผัน นวัตกรรมก้าวล้ำกว่าแต่ก่อน ในนามของจุฬาลงกรณ์เราจะก้าวต่อไปด้วยหัวใจดวงเดิม ในนามของจุฬาลงกรณ์เราจะก้าวต่อไปตามรอยพระปณิธาน